พันพนัสเดินจี้ถีบถีบแล้วเจาะยางอ้าวเฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์เทปนี้ครับจะพาไปชมผลงานของนักชกจอมเก๋านั่นก็คือฤทธิ์ไอยรา ป.ศุกร์สันต์ที่ไฟนี้ครับบุกกัมพูชาครับเจอกับดาวรุ่งจอมฟ้องนั่นก็คือพันพนัสติดตามรับชมกันครับมวยคู่นี้นี่ฟ้องกันนักใช่ไหมแบบนี้ต้องจบแบบเดี้ยงกันไปข้าง และก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับฝากกด subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะ มากันที่รายการนี้ครับศึกมวยไทยถล่มมวยเขมรครับจัดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีสองพันยี่สิบห้าหรือตรงกับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับที่ประเทศกัมพูชา รายการนี้แม่จัดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองครับก็ผ่านพ้นมาไม่กี่วันครับฤทธิ์ไอยรา ป.ศุกร์สันต์ครับนักชกไทยเจอกับพันพนัสจากกัมพูชาเจ้าบ้านนะครับคู่นี้ชกในพิกัดหกสิบกิโลกรัมกำหนดห้ายกครับแม่เปิดตัวด้วย signature ของช่องเราเลยครับแม่ดูดูอ่ะดูแม่ดูกันให้สาแก่ใจ ยกแรกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับน้ำเงินนี่นักชกไทยอยู่แล้วครับเพราะว่านักชกไทยนี่จองมุมน้ำเงิน ฤทธิ์ไอยรา ป.ศุกร์สันต์ครับอายุสามสิบปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับ ฤทธิ์ไอยราในไฟนี้ใช้ชื่อจริงชกนะสุภชัยแต่ไม่ยอมบอกค่ายนะเออเขมรประกาศสุภชัย แต่จริงๆก็คือฤทธิ์ไอยราเนี่ยแหละครับ ฤทธิ์ไอยรานี่ถ้าเป็นแฟนมวยห้ายกครับน่าจะเคยชมผลงานแกบ้าง ก็ชกระดับคู่ค้ำ คู่ค้ำก็คือก่อนก่อนคู่รองนะค้ำรองเอกอ่านี่เป็นเป็นคู่ที่ก่อนก่อนคู่เอกสองคู่นะ เออเป็นชกระดับคู่ค้ำคู่รองอะไรประมาณเนี้ยอาจจะไม่ใช่รายการใหญ่เป็นรายการเล็กครับ ก็ถือว่ามีชื่อในกรุงระดับหนึ่งครับแต่ส่วนมากแกจะเน้นต่างจังหวัดโอเจาะยางเลยครับหลายทีครับ พันพนัสเมื่อสักครู่ครับหวดมันแหม่กะให้ยางทางด้านของฤทธิ์ไอยรานี่แฟบเลยนะนี่โอ้โหเจาะอีกแล้วเจาะอีกแล้วแม่เหมือนเหมือนเหมือนฤทธิ์ไอยรานี่มีมีแม่มีแฟบเหมือนกันนะเออ ส่วนนักชกกัมพูชาครับพันพนัสปัจจุบันอายุยี่สิบสองปีครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรครับเจาะคืนบ้างสิคุณเจาะได้คนเดียวเหรอฮะถีบครับ พยายามจะถีบถีบบ้างครับแม่นักชกไทยถีบนักมวยเขมรก็ถีบบ้างครับ ขยับเอาเกี่ยวล้มครับโอ้โหนี่ดอกนี้ครับเตะตัดล่างโอ้โหสวยงามครับสวยงามครับ พันพนัสบอกว่าท่านี้มีในกำแพงวัดนะเออไม่ธรรมดานะ ขยับเข้าหาครับพันพนัส อ่อนกว่าโอ้ยครับดึงหลบดึงหลบแหมนักชกไทยก็เตะวืดซะแบบกาให้นกตายเลยจอยางไม่ทีครับ ขยับเดินเข้าหาพันพนัส ก็ต้องหาจังหวะเข้าทำครับเพราะว่านักชกไทยจังหวะรอสวนก็ยังมีอยู่นะดึงหลบเหมือนกันอ่ะเห็นป่ะเมื่อสักครู่ดึงหลบได้ผมก็ดึงหลบได้เหมือนกันนะเออต่างคนต่างมีอ่ะโอ้โหดูดูออกหมัดครับหนึ่งสองอ้าวฟ้องกรรมการครับ นี่นักชกไทยต้องเข้าไปขอโทษครับน่าจะเป็นจังหวะที่ออกหมัดแล้วครับ หนึ่งสองจะงัดอัปเปอร์คัตครับ นักชกไทยก็หาจังหวะครับถีบครับถีบเพื่อให้มันพ้นระยะหมัดอ่ะถีบนิดเดียวเองแต่บังเอิญไปโดนอาจจะไปโดนกระจับของเขาอะนะครับ เดินก็หาครับทางด้านของพันพนัสครับขยับเจาะยางอีกแล้วครับอ่ะเจาะคืนบ้างสิครับแหมคุณเจาะได้คนเดียวไงผมก็เจาะเป็นนะเออ ถีบครับนี่ครับแกจะเน้นลูกถีบทำลายจังหวะครับถีบนิดๆครับถีบให้มันพ้นระยะเล็กน้อยครับแต่บังเอิญไปโดนจังหวะก็เท่านั้นเอง เตะสูงครับโอ้ดึงหลบครับแล้วพยายามจะคืนด้วยหมัดครับแหมยิ้มยิ้มยิ้มอ่อนครับ ยิ้มยิ้มแก้เขินเนี่ย คือจะตามซ้ำแล้วมันไม่โดนครับก็เลยเขิน <laughs> อ่าไม่เจ็บแต่เขินขยับเข้าหาแหมมันยังมีจังหวะทำครับ นักชกไทย เรียกว่าดึงตัวออกมาป้องกันตัวได้ทันครับ เมื่อสักครู่ก็ผายมือครับบอกไม่เท่าไหร่แล้วก็เจาะยางไปหนึ่งที ขยับโอ้ยนี่ครับคืนด้วยศอกครับยิงหนึ่งสองแล้วมีศอกครับออกอาวุธค่อนข้างจะต่อเนื่องนะครับสำหรับพันพนัสครับ มาอีกแล้วครับ signature ของช่องเราครับ ไม่มีนี่แฟนๆมวยเรียกร้องเรียกหาเลยนะเออบางคนนี่เปิดมาดูแค่ แค่ลิงเกอร์เท่านั้นนะเปิดดูเห็นหน้าลิงเกอร์ปุ๊บพอละปิดโอ้โห อ่ะเริ่มกันต่อครับยกที่สองครับ ขยับเข้าหาบ้างครับทางด้านนักชกไทยโอ้โหนี่ครับสวนด้วยหนึ่งสองครับอ่ะโดนเจาะยางคืนไปครับ ขยับแหมจังหวะชิงชิงชิงอยู่ครับอ่ะสาดซ้ายไปหนึ่งทีอ่ะฟ้องกันครับกระจับกระจับบ้อง บ้องเตะสูงๆหน่อย โอ้ อันนี้ต้องเป็นความรู้อย่างนะครับว่าในเมืองไทยนะครับเตะกระจับไม่ฟาวนะ บอกไว้ก่อนนะเตะกระจับไม่ฟาวนะ กรณีฟาวแล้วโดนกระจับเนี่ยมีอยู่กรณีเดียวครับนั่นคือการแทงเข่าโดนกระจับครับ เตะโดนกระจับนี่ไม่ฟาวนะก็ถือว่าป้องกันในระดับหนึ่งแล้วเพราะมันต้องใส่กระจับอะนะเออแต่แทงนี่มันโอ้โหมันมันระยะประชิดเลย ทีบครับ อ่า ขยับเข้าหาครับเกี่ยวเกี่ยวจะให้ล้มเหมือนยกแรกไม่ล้มครับทีบอีกทีครับ ทีบอีกทีครับแม่พยายามจะเกี่ยวเกี่ยวไม่ติดครับอ่าสำหรับนักชกไทยฤทธิ์ไอยราครับเกี่ยวไม่ติด แม่ได้ใจเหมือนได้ใจครับ พยายามจะออกอาวุธยังยังทีบอีกทีครับอ่ามันเกี่ยวไม่ติดเกี่ยวไม่ติด <laughs> ก็พยายามจะคืนด้วยแข้งซ้ายครับอ่ายิงหนึ่งสองครับทีบอีกทีครับแหมลูกถีบในยกนี้ของทางด้านนักชกกัมพูชาครับพันพนัสทำได้ดีนะ โอ้นักชกไทยเกี่ยวไม่ติดครับนี่ครับพยายามจะเกี่ยวแล้วแต่มันไม่ติดขยับโอ้โหจามด้วยศอกแหมสวนเอาถีบจังหวะนี้ครับโอ้โหทำลายจังหวะโอ้ไม่เจ็บแต่เขินโอ้นักมวยไทยไม่เจ็บแต่เขินแล้วเก๋ากับเขาด้วยโอ้โดนรุ่นน้องมาถีบนี่มันมันแหมมันยังไงเนี่ยมันปีนเกลียวเปล่าเนี่ยเอออ่ะโอ้ยโวยเลยครับดอกนี้ แหมร้องจากเลยครับโดนกระจับครับโอ้โห นี่ครับบนเลยครับต้องขอบนเออบ้องเตะสูงสูงถีบสูงสูงดิเออ อ่ะยังเดินครับทางด้านของนักชกไทยอ่ะถีบบ้างครับ พยายามจะถีบเตะโอ้โหเตะหลุดออกสวนด้วยหมัดครับ ไม่จังหวะนี้ครับขืนด้วยแข้งซ้ายครับพันพนัส เน้นเจาะยาง ยิงหนึ่งสองอ้าวอ้าวขยับถีบเกี่ยวเกี่ยวติดแต่ทำอะไรไม่ได้ครับคืนด้วยแข้งซ้ายครับเกี่ยวเกี่ยวแล้วเจาะยางแล้วครับอย่างนี้โอ้เริ่มเริ่มเริ่มเน้นเกมเจาะยางครับอ่าเกี่ยวไม่ติดอีกแล้วครับ พยายามจะเกี่ยวแต่มันเกี่ยวไม่ติดเนาะเออ อย่างเดินครับนักชกไทยค่อยๆขยับกระชับพื้นที่ไปแต่ดูมุมนี้เหลี่ยมนี้เนี่ยบอกเลยครับว่าฤทธิ์ไอยราหรือสุภชัยโอ้โหเตะเริ่มมีเป๋เริ่มมีเป๋เริ่มทำท่าไม่ดีโอ้เริ่มเริ่มเริ่มยางยางชักแฟบแล้วหลังปลายยางอยู่ไหนปลายยางยี่สิบสี่โอ้โดนหมัดอีกครับ โอ้เป็นชุดครับอ่ะบนครับนี่ครับ บนเรื่องกระจับครับ โอ้โห ไม่ไม่ทราบว่าไปโดนจังหวะไหนครับเพราะมันก็ลมรันพันตูนอยู่นะฮะ โอ้โห แกฟ้องตลอดเลยครับตอนนี้ อ่ะเดี๋ยวรอลุยกันใหม่ครับว่าจะเป็นยังไงครับแม่จังหวะกำลังไม่ดีเลยครับ ทางด้านของพันพนัสครับโดนโดนเตะเจาะยางโดนอาวุธนี่ครับบ่นครับบ่นใหญ่ครับโอ้โห แม่โดนอาวุธเป็นชุดครับ แกก็บอกว่าโดนกระจับครับบอกทางด้านกรรมการโดนเจาะยางแล้วครับเจาะคืนครับ เกี่ยวแม่ไม่เกี่ยวไม่ค่อยติดครับไม่รู้ว่าทาน้ำมันเมื่อเจาะอีกทีครับ ทาน้ำมันน้ำมันอะไรครับน้ำมันหมูเนี่ยไม่แน่ใจพยายามจะของโอ้ดูดูล็อกล็อกล็อกแล้วเหน็บไปครับล็อกล็อกคองคอยล็อกล็อกโอ้ยหมดยกครับ อ่ะ ดูกันอีกครั้งครับแม่ดูกันให้ช้ำปอดครับดูกันให้แฉะเออใครไม่แฉะก็ดูให้แฉะเลยเออวันนี้ครับ จัดให้ครับสามเบรกซ้อนๆครับลิงเกอร์อ่ะลุยกันใหม่ครับ ยกที่สามนะครับโอ้สาดซ้ายเต็มๆครับสวนด้วยหมัดครับพันพนัส พันพนัสเดินจี้ถีบถีบแล้วเจาะยางอ้าวเฮ้ยเฮ้ย พันพนัส โอ้โหพันพนัสนอนอ้าซ่าแล้วเอาฟังกรรมการนับเอานับ นับ ใจเย็นกรรมการใจเย็นไม่ต้องนับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใจเย็น ค่อยๆนับ ค่อยๆนับอ้าวกรรมการว่าไงอ้าวลุยใหม่ครับพันพนัสบอกเมื่อกี้มันมันจี๊ด มันจี๊ดเฉยๆไม่ได้เจ็บมันจี๊ดอ่ะถีบครับ จังหวะนี้ครับแม็กหวดไปทีก็เอา โอ้แล้วต้องบอกว่าทางด้านของนักชกไทยครับนั่นคือฤทธิ์ไอยราครับใจเย็นเหลือเกินนะ โอ้โหหาจังหวะเน้นๆไม่กี่ดอกครับหวดป้าบป้าบ เรียบร้อยครับ โอ้โห เต้นเป็นกุ้งเลยครับทางด้านของพันพนัสอีกนับเดียวนะ อีกนับเดียวนะบองเออนี่ครับดูแกไม่รีบเลยนะ คืนได้แค่กระจอยางอีกทีครับ จออีกทีครับลงดีกว่าครับเรียบร้อยครับจบครับจบครับพอเลยบองพอแล้วโอ้โหมึงสามนับแล้วบอง เรียบร้อยครับนี่ครับ นักชกไทยของเราครับนั่นคือฤทธิ์ยาลาครับเป็นฝ่ายชนะน็อกในยกที่สามเท่านั้นเองครับนี่ครับโดนเตะต่อยางนี่ครับดอกแรกครับโอ้โหนี่ทิ้งตัวเลยครับ ทิ้งตัวเลยครับแล้วก็ต้องบอกว่าทางด้านของฤทธิ์ไอยราครับแกเตะสะสมมาตั้งแต่ยกต้นๆเลยนะนี่ครับโอ้โหมาโดนแล้วมันจี๊ดมันจี๊ดมันขึ้นสมองมันจี๊ดนี่ครับจี๊ดโอ้โหดูดูขาขาเดี้ยงเลยขาเดี้ยงอ่าพอแล้วพอแล้ว โอ้เดินเป็นยกนกกระยางเลยครับเดี้ยงเดี้ยงพอแล้วกรรมการมึงยังไม่จับกูอีกเหรอโอ้ นี่ครับดอกที่นี่ครับทิ้งตัวเลยครับไม่ไหวครับ โอ้โห รับชมจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ